สวัสดีทุกท่านนะครับประเด็นปีศาจแดงขอบคุณผู้สนับสนุนนะครับเริ่มที่เมล็ดฟักทองกระเทาะเปลือกตรามือครับอร่อยเพลินได้ประโยชน์แล้วก็ไม่รู้สึกผิดนะครับเพราะว่าไม่มีคอเลสเตอรอลเราไม่ทอดนะครับเพราะว่าเราใช้การอบทำให้ดีต่อสุขภาพเพราะว่าเป็นแหล่งของแร่ธาตุสังกะสีเสริมสร้างภูมิคุ้มกันของร่างกายด้วยนะครับหาซื้อได้ที่ 7-Eleven Big C CJ Lotus Small Tops แล้วก็ร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศนะครับยังมีทางออนไลน์ที่ TikTok Shop ครับ @ตรามือ Official นะครับแล้วก็ Shopee Lazada ที่ BKY Official Store นะครับแล้วก็ขอบคุณด้วยนะครับกับทาง Suzuki ครับที่มีโปรโมชั่นดีๆมาฝากกันในช่วงปีใหม่ครับเป็นเจ้าของ All New Suzuki Fronx วันนี้รับสิทธิ์ซื้อโปรแกรมบำรุงรักษารถยนต์นาน 7 ปีครับราคาพิเศษเริ่มต้นเพียง 2,990 บาทนะครับพร้อมกับดอกเบี้ยพิเศษ 1.99% รับความคุ้มค่าได้แล้วนะครับวันนี้ถึง 31 ธันวาคมสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ Go with you by Suzuki ทุกประตูสู่ชัยชนะขับเคลื่อนไปกับ Suzuki นะครับแล้วก็ฝากไว้กับเพื่อนคนต้องใช้ไข่กรูมิ่งยอดขายอันดับหนึ่งของไทยหมดปัญหาขนรุงรังด้วยนวัตกรรม Safe Tech ปลอดภัยไม่บาดไม่คันขนขึ้นใหม่ไม่เป็นต่อให้คุณได้สาดมั่นใจไปกับไข่กรูมิ่งนะครับ ข่าววันนี้ทุกท่านครับสวัสดีอย่างเป็นทางการอีกครั้งนึงนะครับวันนี้ match day ของเรา 5 ทุ่มครึ่งบุกไปเยือนวิลล่าปาร์คซึ่งกลายเป็นว่าก่อนเกมครับก็มีวงในเอาเป็นว่าฟังหูไว้หูก่อนแล้วกันนะครับ Center Devils ครับก็ รับข่าวมาจากพวกสาย ผู้สื่อข่าวที่ตามอยู่นี่แหละครับอย่างซาลี่นะครับจะบอกว่าเป็นผู้สื่อข่าวซะทีเดียวก็ไม่ใช่นะครับเป็นคนที่อยู่ด้านในแล้วกันก็ว่ากันว่าเขารู้นะฮะเขาบอกว่าอโมริมอาจจะใส่ชื่อนักเตะดาวรุ่ง 4 คน นะครับเข้าไปใน team sheet วันนี้คำว่า team sheet คืออยู่ในซุ้มมานั่งสำรองอะไรครับคงไม่ใช่ตัวจริงอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเชียเลซี่เบนิโตมันตาโตแจ็คเฟลเชอร์แล้วก็ไทเลอร์เฟดริกสันนะครับเราทราบกันอยู่แล้วคือเฟดริกสันเป็นเซนเตอร์แบ็กแจ็คเฟลเชอร์จะยืนมิดฟิลด์นะครับเบนิโตมันตาโตก็จะเล่นวิงแบ็กได้นะครับแล้วก็เชียเลซี่ก็เป็นตัวรุก นะครับตรงกลางหรือว่าจะเล่นริมเส้นก็ได้เช่นกัน น่าจะส่งมาเป็น อะไหล่ฉุกเฉินครับกรณีที่ถ้าสมมติว่ามีตัวผู้เล่นชุดใหญ่มีปัญหาการบาดเจ็บนะครับก็จะเป็นน้องๆที่ได้โอกาสลงสนามนะครับส่วนหนึ่งก็เพราะว่าพอ 3 นักเตะแอฟริกาคัพออฟเนชั่นส์ทั้งเอมเบอร์โมทั้งอามัดแล้วก็ทั้งมาซาวีไปตอนนี้ขนาดทีมเล็กมากบวกกับกาเซมิโร่ยังติดโทษแบนอีกนะครับแล้วไหนจะแม็กควายกับเดลิกก็ยังไม่พร้อมอีกนะครับฉะนั้นก็ต้องมีการดันเอาผู้เล่นเยาวชนขึ้นมาเพิ่มก็เท่านั้นเองนะครับ press con เมื่อวานนี้ของรูเบน อโมริมน่าสนใจครับในมุมหนึ่ง ก็มีข่าวจากไซมอนสโตนนะครับ BBC ใช้คำว่า tier 1เลย ระดับความน่าเชื่อถือสูงมาก นะครับเขาก็อ้างอิงสิ่งที่อโมริมพูดก่อน อันดับแรกก็จะเป็นเรื่องของตลาดซื้อขายหน้าหนาวว่าคุณมีโอกาสจะซื้อใครเข้ามาเพิ่มไหมก็ถามกันตรงๆแบบนี้แหละครับ ซึ่งอโมริมก็บอกว่าผมยังไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้น แต่มันเป็นไปได้ที่เราจะทำอะไรสักอย่าง เดี๋ยวเรามาดูกัน สิ่งที่เรารู้เพียงอย่างเดียวก็คือเราจะดึงผู้เล่นที่เราคิดว่าจะเหมาะสมกับการสร้างทีมเพื่ออนาคตเข้ามานะครับ มัน ต้องพยายามทำอะไรสักอย่างครับ เพื่อจะจัดการกับนักเตะที่หายไปในช่วง Africa Cup of Nations แต่ว่ามันจะไม่ใช่การ ทำอะไรสักอย่างเพื่อแค่แก้ปัญหาเฉพาะหน้านะครับ มันต้องดึงผู้เล่นตัวใหม่เข้ามาเพื่อวางแผนไปสู่อนาคตด้วย ส่วนเรื่องของการปรับแผนนะครับผู้สื่อข่าวก็ถามเหมือนกัน คือจริงๆอโมริมเขาก็วาง 3-4-2-1 เขาไปอะแหละ แต่ถามว่ามีโอกาสจะปรับเป็น back four ไหมอโมริมตอบแบบนี้ครับ เขาบอกว่าถ้าจะต้องเปลี่ยนมาเป็น back four เราก็จะเปลี่ยนมาเป็น back four ครับ นี่คือ บทสัมภาษณ์นะครับใน press conference ที่ไซมอนสโตนเก็บมาฝากเราเอาแบบย่อๆ แต่ทีนี้ใน บทความครับในชุดข่าวของไซมอนสโตนตรงนี้นะครับ เราก็ยังเห็น 2 เรื่องที่สโตนพูดถึงด้วย ซึ่งย้ำว่านี่คือ บทความข่าวใน BBC นะครับซึ่งเป็นสื่อระดับความเชื่อถือสูงมาก สโตนนั้นพูดเองครับเกี่ยวกับ 2 นักเตะที่ตกเป็นข่าวไม่ว่าจะเป็นรูเบนเนเวสนะครับซึ่งไซมอนสโตนก็บอกว่าถ้าสมมุติว่าคอบบี้เมนูย้ายออกไปจริง มันก็เหมือนกับว่ารูเบนเนเวสอาจจะ ยอมลดค่าเหนื่อย จากที่รับที่ซาอุดิโปรลีกแล้วก็กลับมายังพรีเมียร์ลีก นะครับซึ่งก่อนหน้านี้ ฝั่งของรูเบนเนเวส มีข้อเสนอสัญญาฉบับใหม่จากอัลฮิลาลครับแต่ว่ามีโอกาสที่เนเวสจะปฏิเสธข้อเสนอนั้น แล้วมันก็อาจจะเหมาะกับทีมของเซอร์จิมเรดคลิฟอาจจะต้องลดค่าเหนื่อยลงไปครับแต่ว่าสโตนก็เขียนชัดเจนนะครับว่าอาจจะมาลงตัวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ได้ฉะนั้นโอกาสย้ายของรูเบนเนเวสมีนะครับในช่วงตลาดซื้อขายหน้าหนาวรอบนี้เลยขณะเดียวกันครับเรื่องของอองตวนเซเมนโยไซมอนสโตนก็พูดถึงเหมือนกันสโตนก็บอกว่าโอเคแหละในเรื่องของตัวรุก มีหลายคนสงสัยครับว่าอองตวนเซเมนโยจะไปลงตรงไหนในเมื่อบรูโน่ เฟร์นันด์สก็ต้องขยับไปยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวต่ำแล้วก็ยังมีเอมเบอโมกับมาตูสคุนยา แต่แหล่งข่าวภายในสโมสรครับแจ้งกับสโตนไว้ว่า รูเบน อโมริมมั่นใจครับว่าจะหาจุดที่ลงตัวรูเบน อโมริมมั่นใจว่าจะหาทางแก้ได้ในการใช้เซเมนโยสอดเข้ามาอยู่ในแผน ส่วนจะใช้เซเมนโยในแบบไหนอย่างไร ดูบอลกับแนทเราพูดถึงไปแล้วเราทำบทเจาะบทวิเคราะห์ไปแล้วนะครับในรายการเรื่องต้องคุยในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ถ้าจะสรุปสั้นๆก็คือวิงแบ็กก็ได้ทั้งสองฝั่งกลางรุกวางได้หมดครับหรือแม้ว่าจะไปยืนตัวบนเซเมนโยก็สามารถเล่นได้เป็นนักเตะที่มีพลังงานสูงครับทั้งทางด้านข้างและคุณจะไปใช้ press ด้านบนก็ได้เช่นกัน นะครับนี่คือข่าวที่หยิบยกมาฝากกันนะครับในช่วงต้นแต่ว่าวันนี้โฟกัสของเราจะพาไปดูที่ ก่อนเกมครับที่เจอกับฝั่งแอสตันวิลล่ากันแบบเต็มๆผมพาไปดูที่ line-up ของฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนกันแล้วกันนะครับ คาดกันว่าน่าจะเป็นแบบนี้ครับ ผมต้องย้ำทุกท่านอีกครั้งว่ากาเซมิโร่ติดโทษแบนแล้วก็แฮร์รี่แม็กควายมาไตโซลิกยังไม่พร้อมสำหรับเกมนัดนี้ นะครับแล้วก็ 3 นักเตะแอฟริกาคัพออฟเนชั่นส์ไม่อยู่นะครับทั้งอามัดเอมโบโมแล้วก็มาสโรวี มันก็น่าจะได้ประมาณนี้ครับตัวเซนเตอร์แบ็กอาจจะต้องเลือกกันหน่อยนะครับว่าจะเป็นเอเดนเฮเวนหรือว่าลิซันโดรมาร์ติเนสแต่เชื่อว่ารูเบน อโมริมน่าจะส่งเฮเวนลงก่อนด้วยสภาพร่างกายความคุ้นชินกับเกมที่มากกว่าลิชาที่เจ็บไปเป็นปีนะครับส่วนตำแหน่งอื่นๆมิดฟิลด์คิดว่าน่าจะเลือกคอบบี้เมนูก่อนมาเนลอูกาเต้เพราะว่าก็เห็นชัดในเกมก่อนหน้านี้ว่าตอนที่ต้องเปลี่ยนกาเซออกอโมริมก็เลือกเมนูนะครับแม้ว่าเมนูจะไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของเกมรับเท่าไหร่ก็ตาม ตัวบนก็น่าจะเหลือแค่นี้ครับคุณย่าเมาเชสโกนะครับอาจจะมีตัวเปลี่ยนอย่างจันดูจอชัวซักซีแต่ว่าเชสโกก็น่าจะได้ลงก่อน จุดที่แฟนๆเป็นห่วงที่สุดนะครับก็คือแพทริกดอกูคือจริงๆพวกเราก็พยายามจะแบบถามกันมาว่าแบบนี้เอาเดียโก้เลออนลงได้ไหมคือดอกูไม่ไหวจริงๆอ่ะหาอะไรสักอย่างมา ลงแทนได้ไหมยกตัวอย่างเช่นเอาชอไปเล่นวิงแบ็กได้ไหมคือในมุมของพวกเราที่จะลองมาคิดกันเนี่ยมันได้ครับแต่ว่าในความเป็นจริงแล้วชอไม่ได้ซ้อมในตำแหน่งวิงแบ็กมาเลยแล้วการเล่นเป็นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายมันทำให้เขาเนี่ยแทบจะไม่มีอาการบาดเจ็บเลยในซีซั่นนี้นะครับฉะนั้นมีโอกาสสูงมากที่ชอจะยืน เซนเตอร์ด้านซ้ายถ้าเป็นหลัง3นะครับส่วนดิเอโก้ไลออนก็เป็นอีกคนที่โหตกไปอยู่กับทีมชุดเยาวชนนานครับโอกาสเล่นตัวจริงน้อยมากฉะนั้นหนีไม่พ้นครับไม่รู้จะไปหนีท่าไหนก็คงจะต้องเป็นแพทริกดอกูที่ยืนเป็นวิงแบ็กฝั่งซ้ายแม้ว่าเราบางส่วนหรือว่าหลายส่วนจะไม่ค่อยเชื่อมั่นเชื่อมือก็ตามส่วนเลนี่โยโรเป็นอีกคนที่ฟอร์มตกนะครับแต่ว่าเนื่องจากมาสราวีไม่อยู่แล้วนะครับมันก็แทบจะไม่เหลือตัวเลือกเล่นแล้วคือถ้าไม่ใช่ยูโรก็ต้องเป็นไทเลอร์เฟดริกสันแล้วล่ะครับซึ่งเป็นดาวรุ่งไปแล้วซึ่งถ้าเลือกระหว่างเฟดริกสันกับโยโรโยโรก็ยังมีประสบการณ์ในทีมชุดใหญ่มากกว่าแหละอันนี้ก็ต้องว่าตามตรงนี่คือ line-up ของฝั่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับส่วนฝั่งของวิลล่าคาดว่าน่าจะมาแบบนี้ครับจริงๆเอมี่มาร์ติเนส มีปัญหาสภาพร่างกายนะครับ ตามข่าวก็คือมีอาการบาดเจ็บที่บริเวณหลังแต่คิดว่าน่าจะพร้อมสำหรับเกมคืนนี้ นะครับเซนเตอร์ตรงกลางก็เปาตอเรสกับเอสรีคอนซานะครับแล้วก็ฝั่งขวาก็คงใช้แบ็กจอมบุกแมตตี้แคชแล้วก็เอียนมัตเซนตรงกลางก็โอนาน่ากับกามาร่านะครับแล้วก็ติเลมันส์มอร์แกนโรเจอร์สแล้วก็จอห์นแม็กกินอยู่ตรงกลางหน้าเป้าเป็นโอเลวัตกินส์ จุดที่วิลล่าแข็งมากครับคือพลังงานนะพวกเขามีมิดฟิลด์ที่สามารถพลิกบอลไปข้างหน้าได้นะครับกามาร่าสามารถเอาตัวรอดได้ประมาณหนึ่งจุดสำคัญก็คือว่าทั้งยูริเตเลมันส์จอห์นแม็กกินแล้วก็มอร์แกนโรเจอร์สนะครับสามารถที่จะไปกับบอลพลิกบอลกินตัวคู่ต่อสู้ได้หมดโดยเฉพาะแม็กกินกับโรเจอร์สมีพลังงานสูงมากเราทราบกันอยู่แล้วนะครับว่าแม็กกินเล่นเป็นตัวริมเส้นตามหน้ากระดาษแต่เอาจริงๆแม็กกินจะขยับเข้ามาข้างในติเลมันจะเป็นกลางรุกนะครับแล้วก็มอร์แกนโรเจอร์สก็จะหุบจากด้านซ้ายขยับเข้ามาข้างในเช่นกันฉะนั้นในบางมุมครับมันก็จะเหมือนกับพวกเขามี5เหลี่ยมเลยนะครับในตำแหน่งมิดฟิลด์อยู่ตรงนี้ครับแน่นมากๆนะครับแล้วก็หน้าเป้าจะเป็นโอเลวัตกินส์ก็ว่ากันไป นะครับทีนี้สิ่งสำคัญครับที่จะต้องทำความเข้าใจกันก็คือ ถ้าเราเล่นหลัง3นะครับเซนเตอร์ด้านข้างของเรา อย่างทั้งเลนี่โยโรแล้วก็ลุคชอนะครับจะต้อง มีพลังงานที่สูงมากแล้วก็กล้าที่จะไปบีบพื้นที่ครับคือถ้าสมมติว่าโรเจอร์สกับแม็กกินมารับบอลตรงกลางชอกับโยโรนะครับต้องขยับขึ้นมาเพื่อ เข้าถึงบอลก่อนให้ได้บอล 50-50 ที่เขาจ่ายมาจากข้างหลังชอต้องถึงก่อนโยโรต้องถึงก่อน นะครับนี่คือจุดที่สำคัญมากๆสำคัญจริงๆส่วน แบ็กจอมบุกครับทั้งเอียนมาร์เซนแล้วก็แมตตี้แคชนะครับยังไงเข้าใจครับแล้วก็รู้ครับว่าพวกเราไม่เชื่อมั่นเชื่อไม้เชื่อมือเลยกับ2ดอเด็กทั้งดอกูแล้วก็ดาโลแต่ถ้าจะรอด เกมนี้ต้องหวังให้ทั้งคู่องลงครับ ต้องหวังดอกูนะครับในเรื่องของเกมรับที่ไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่แต่ก็ฝากจัดการกับแมตตี้แคชด้วยนะครับอย่าเมอ นะครับเวลาเขาเติมมาก็มองข้างหลังด้วย นะครับฉะนั้นเซนเตอร์ตัวข้างชอกับโยโรไปจัดการกับโรเจอร์สกับแม็กกินนะครับแล้วก็ดอกูกับดาโลจัดการกับแมสเซนกับแคช วางกันเป็นคู่ๆแบบนี้ นะครับเรื่องต่อไปครับ เราคิดว่าแอสตันวิลล่าน่าจะ พยายาม เคาะกันจากข้างหลังครับ แล้วก็พยายามจะให้แมนยูไนเต็ดดันขึ้นมา press ครับ ทีนี้ถ้าสมมติว่านักเตะแมนยูไนเต็ดดันขึ้นมา press ครับมันจะเกิดอะไรขึ้น สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับก็คือกลางมันจะโล่งครับ กลางมันจะโล่งถ้าเราขึ้นไป press ด้านบน หมดนะครับหรือว่าขึ้นไป press สูงนะครับเราจะเหลือพื้นที่ตรงนี้นะครับ ก็เหลือแค่คอบบี้เมนูคนเดียวซึ่งเป็นสิ่งที่อันตรายมากเราทราบกันอยู่แล้วว่าเมนูนะครับไม่ได้โดดเด่นในเรื่องของการเล่นเกมรับด้วยซ้ำหรือพูดง่ายๆภาษาบ้านๆก็คือเล่นรับไม่ดี นะครับถ้าจะให้คอบบี้เมนู นะครับมาดูกลางตรงนี้ทั้งหมดอยู่คนเดียวในพื้นที่ที่ใหญ่มากแล้วเจอกับผู้เล่นวิลล่านะครับทั้งแม็กกินโรเจอร์เตเลมันกามาร่าโอนาน่าเมนูจะโดนรุมกินโต๊ะ นะครับฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำครับในเกมนี้ก็คือไม่ต้องไป press สูงใส่เขาครับ วิธีการก็คือเราแค่ พยายาม ปิดพื้นที่ตรงกลางก็พอนะภาษาตามแทคติกก็คือ mid block ภาษาไทยชาวบ้านง่ายๆก็คือ พยายามยืนประชิดกันตรงกลางแบบนี้ครับหลังก็ไม่ต้องดันสูงมากนะครับแต่ขยับให้มันอยู่ประชิด คู่มิดฟิลด์เมนูบรูโน่ที่ไม่ได้เด่นเกมรับทั้งคู่ ส่วนเมาส์เชสโก้แล้วก็คุนย่าขยับต่ำลงมาครับเอาเป็นว่า ถ้าสมมุติว่าเขาจะจ่ายมาทางไหนนะครับก็แค่ดักตรงนั้น นะครับพยายามดักทางจ่ายเขานะถ้าสมมุติว่าเขาจะจ่ายออกซ้ายนะครับเมาส์ก็ไปดักช่องนี้ นะครับถ้าสมมุติว่าจะจ่ายออก ทางขวาคุณย่าก็มาดักช่องนี้นะเชสโก้ก็ ไปดักเอานะครับไม่ต้องไปดันขึ้นสูงมากคือเขาจะเคาะข้างหลังก็ปล่อยเขาเคาะไปแต่ว่าเราพยายามที่จะปิดพื้นที่ไม่ให้เขาจ่ายมาตรงกลางพอปิดพื้นที่ตรงกลางครับเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเพรสสูงกลางโบ เราจะรู้ว่าโรเจอร์สพาบอลขึ้นมาสบายๆพื้นที่เปิดแม็กกินโรเจอร์ ไหนจะบางทีวัตกินส์นะครับห่างออกมาด้านนอกอีกเขามีตัวผู้เล่นที่ไปกับบอลได้ดีมากโรเจอร์สแม็กกินวัตกินส์ไปกับบอลดีเตเลมันส์จ่ายทะลุช่องดีสร้างสรรค์เกมรุกได้ดี นะครับฉะนั้น พื้นที่ตรงกลางเราต้องปิดให้แน่นครับอย่าให้เขามีพื้นที่เล่น นะครับนี่คือการจัดการกับแอสตันวิลล่าคือถ้าจะตั้งรับลึกก็เป็นสิ่งที่ผมว่าเกมมันน่าจะต้องเกิดแบบนั้นอยู่แล้วผมว่าเราน่าจะเป็นฝ่ายที่ครองบอลน้อยกว่า จุดที่ ลองดูซิว่าจะทำได้ไหมนะครับคือจังหวะฉาบฉวยแรกก็คือจังหวะที่แมตตี้แคชบางทีเขา เติมแล้วมันเพลิน ตรงนี้ก็จะเป็นมิติที่แพทริกดอกูสามารถเติมเข้าไปเล่นได้อาจจะเป็นจังหวะโต้กลับนี่แหละครับเพราะว่าคือดอกูคุณมันตัวริมเส้น ถูกไหมแล้วบางทีเนี่ยในสถานการณ์ที่ถ้าปรับไปเล่น 4-4-2 ซึ่งมันมีโอกาสเป็นแบบนั้นอยู่แล้วที่ต้องปรับไปนะครับดอกูคุณก็ต้องทำหน้าที่เป็นปีกเต็มตัวแล้วแหละทีนี้ถ้ามันมีบอลโต้บอลสวนวางขึ้นมาคุณก็ต้องใช้พื้นที่ด้านหลังแมตตี้แคชในการโจมตีเข้าไปครับ เข้าใจว่าจังหวะครอสจังหวะยิงเนี่ยดอกูไม่เด็ดขาดเลยฉะนั้นอย่างที่พวกเราคุยกันไปครับมันต้องภาวนาให้ดอกูทำให้ได้แล้วแหละ อีกหนึ่งมิติก็คือการใช้บอล จังหวะที่ เล่น direct ครับบอลยาว บอลยาวจากเซนเนอร์ลาเมนส์ครับลองนึกภาพว่าลาเมนส์วางยาวขึ้นมาแล้วใช้เบนยามินเชสโก้โหม่งเช็ดแล้วคุนย่าหลุดไปยิง ไม่ต้องใช้จังหวะเยอะถ้าวิลล่าจะขึ้นไป press สูงดันสูงมาบีบเราปล่อยเขา press ไปถ้าวิลล่าเขาใช้การ press นะครับเราก็ใช้บอลยาววางขึ้นหน้าเชสโก้โหม่งต่อให้คุนย่าผมเชื่อว่า2คนนี้เล่นด้วยกันได้กับจังหวะ direct ไม่กี่จังหวะนะครับคือก่อนหน้านี้เราอาจจะเห็นเอมเบอโมทำได้กับจังหวะรับบอลเช็ดจากเชสโก้แต่คุนย่าก็ทำได้เหมือนกันเหลือ2คนก็เล่นกันแค่2คนครับแล้วก็มิติสุดท้ายนะครับที่พักหลัง ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าผมจะฝากความหวังกับน้องรักในเรื่องนี้ก็คือบอล cross ครับ มิติบอล cross ซึ่งผมบ่นดาโลมา7ปีว่า cross บอลเสา8เสา7แต่พักหลังที่ cross บอลแม่นขึ้นก็ขอละนะครับไปเข้าหัวเบนยามินเชสโก้หน่อย นะครับถ้าบอล cross แบบ early cross อะบอล cross จากนอกกรอบเขตโทษมันไปเข้าหัวเชสโก้พยายามหาจังหวะให้เขาจบเยอะๆ คุณเชื่อไหมเกมที่นิวคาสเซิลเจอกับเชลซีเมื่อวานน่ะ นิกโวเทอร์มาเดอร์โอเคเขายิง2ประตูแต่บอลมันถูกป้อนไปถึงนิกโวเทอร์มาเดอร์นะครับนิกโวเทอร์มาเดอร์ไม่ได้ไปเอาบอลจากครึ่งสนามแล้วไปยิงเองนะ ฉะนั้นถ้าบอลมันไปถึงเชสโก้มันก็มีโอกาสจะเป็นประตูเหมือนกันนะครับปัญหาหนึ่งที่เชสโก้ ทำประตูให้กับแมนยูไนเต็ดได้น้อยก็คือเชสโก้มีโอกาสได้ยิงน้อยมากในแต่ละเกมเพราะบอลมันมาไม่ถึงครับ ฉะนั้นจุดสำคัญก็คือใช้บอล cross ใช้บอลยาวนะครับบอล direct ไปโจมตีเขาแล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือจังหวะบอล set piece นะครับอันเนี้ย เป็นอีกหนึ่งไม้ตายของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดต้องทำให้ได้นะครับฉะนั้นย้ำอีกที นะครับ 4-4-2 ถ้าสมมุติว่าหมุนเวียนระบบระหว่างเกมนะครับก็ ดอกูนี่แหละมันปีกมันต้องหมุนแบบนี้แหละครับชอเฮเว่นโยโรแล้วก็ดาโล แล้วก็เมนูคู่บรูโน่ไปคุณย่ากับเชสโก้ถ้าจะหมุนเป็น 4-4-2 นะครับไม่ต้อง press สูงมาก ขยับไปปิดพื้นที่แค่ตรงกลางก็พอจะได้ปกป้องเมนูกับบรูโน่เพราะว่า2คนนี้ไม่ใช่ กลางที่เล่นรับได้ นะครับแล้วก็เวลาวิลล่าเขาบุกชอต้องรีบเข้าหาแม็กกินนะครับ โยโรต้องวิ่งเข้าหาโรเจอร์สทำไมจะทำไม่ได้นะตอนอยู่ลิวก็เป็นเซนเตอร์ตัวอนาคตของลีกเอิง นะครับมั่นใจในตัวเองหน่อยโยโร เรอัลมาดริดให้ความสนใจคุณนะก่อนหน้านี้ คุณไม่ใช่ตัวผู้เล่นแบบ ไก่กาอาราเล่อะคุณก็เป็นเซนเตอร์ตัวความหวังเหมือนกันสู้หน่อย นะครับทำให้ได้แล้วก็จังหวะบอลโต้กลับโอเคเราอาจจะไม่ได้ไปตัววิ่งเยอะเหมือนมีเอมเบอโมกับอามัดนะครับเหมือนเมื่อก่อนแล้วแต่ว่าจังหวะที่เราใช้บอลยาววางข้ามไปก็คงจะมีดอกูเล่นกับบอลในลักษณะนี้ได้ นะครับหรือเมาส์อะนะครับเมาส์อาจจะไม่ใช่ตัวที่เลี้ยงเก่งแต่ว่าถ้าอยู่ถูกที่ถูกเวลาสมมติบอลยาวมาเมาส์วิ่งไปแล้วตบเข้าในคุนย่าเชสโก้ก็มีโอกาสจบสกอร์ได้นะครับแล้วก็บอล cross นะเอาให้มันแม่นๆหน่อยนะโลนะบอลยาวจากลาเมนส์เอาให้มันแน่นๆหน่อย นะครับก็มันมีวิธีแหละครับ 3-4 วิธีที่จัดการกับแอสตันวิลล่าได้เข้าใจว่าหน้าเสือเป็นรอง นะครับแต่ว่าในเมื่อเกมมันกำลังจะใกล้เข้ามาถึงแล้วเราก็ต้องสู้ก่อน นะครับคือเกมนี้เนี่ย ถ้าจะไปพูดถึงอันดับตารางคะแนน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณเวลานี้ครับ ก่อนเกมจะอยู่ใน อันดับที่ 7 ของตารางถ้าวันนี้ แพ้นะครับสมมุติว่าแพ้นะ ก็เบื้องต้นจะอยู่ที่เดิมแต่ถ้าเกิดว่าเก็บชัยชนะได้ก็จะแซงลิเวอร์พูลกลับไปอยู่ที่ 5 แล้วก็แต้มเท่าเชลซีที่4นะครับแล้วก็เป็นรองเพียงแค่ประตูได้เสียแต่ถ้าเกิดว่าเกมนี้เสมอนะครับก็จะขึ้นที่6นะก็จะมีแต้มเท่าซันเดอร์แลนด์ประตูได้เสียดีกว่าซันเดอร์แลนด์แล้วก็เป็นรองลิเวอร์พูลเขาก็จะโดนแซวโดนล้อไปทันไต่เท้าอะไรก็ว่าไป นะครับแต่ว่าในมุมนึงนะถ้าเราไม่ได้มองเรื่องการบลัฟการล้อแมนยูลิเวอร์พูลกันเนี่ย ถ้าสมมติได้1คะแนนที่วิลล่าปาร์คที่ฟอร์มโคตรแรงทุกคนทราบอยู่แล้ววิลล่าชนะมาต่อเนื่อง นะครับก็เป็นผลการแข่งขันที่ไม่ได้น่าเกลียดนะครับอ่ะมองกันในภาพความเป็นจริงในลักษณะแบบนี้กันไปนะครับทั้งหมดคือรีวิวก่อนเกมครับในบริเวณปีศาจแดงวันนี้นะครับชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กด sub กดกระดิ่งกันไปแต่ว่าก่อนจากกันนะครับมีกิจกรรมดีๆนะครับมาฝากจากทางไข่กรูมิ่งนะครับส่งท้ายปีครับเรามีโปรโมชั่นดีๆ นะครับในส่วนของไข่ทริมเมอร์เครื่องเล็มขนน้องชายนะครับถึงสิ้นปีราคาตอนนี้ 1,491 บาทไข่ cleanser ครับผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดน้องชายนะครับอยู่ที่ขวดละ199 บาทนะครับแล้วก็ยังมีแบบแพ็คคู่จะอยู่ที่ 1,666 บาทด้วยนะครับแล้วก็รวมถึงกิจกรรมดีๆนะครับในช่วง Boxing Day ทางไข่ Grooming เขาแจกใหญ่ครับรับ Boxing Day กับกิจกรรมที่ชื่อว่าไข่ Devil ทายสกอร์ลุ้นรางวัลเกมระหว่างแมนยูไนเต็ดกับนิวคาสเซิลจนถึงวันที่ 27 ธันวาคมผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ด้านล่างอย่าลืมไปร่วมกิจกรรมกันเยอะๆนะครับก็รับของรางวัลมากมายนะครับเสื้อแข่งแมนยูไนเต็ดแล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีๆจากทางไข่กรูมิ่งด้วยนะครับประมาณนี้ครับทุกท่านครับ ลุ้นเชียร์ทีมกันนะครับวันนี้ผมจะอยู่ที่ BG Sport ครับไป Live Reaction ในรายการ Match Day Live นะครับก็เข้ารายการก็น่าจะใกล้ๆเวลาเตะ 5 ทุ่มครึ่งก็ไปอยู่เป็นเพื่อนกันที่ BG Sport ได้แล้วก็หลังจบเกมนะครับผมคิดว่า น่าจะหลังกลับมาแหละ ก็มาเจอกันในรายการ Football Bloody Hell ดูซิว่าเกมเจอวิลล่าที่ยากแบบนี้เราจะ เอาชนะการคาดการณ์จากหน้าเสือเราเป็นรองครับ แต่ว่าเราจะทำให้ทุกคนตกตะลึงได้อีกครั้ง เราจะเก็บ แต้มที่วิลล่าปาร์คได้ไหม หรือถ้าเอาแบบเซอร์ไพรส์ไปเลย 3 คะแนนเราจะเก็บได้ไหม มารอตามกัน วันนี้ดูบอลกับแนทลาไปก่อน ขอให้โชคดี ขอให้มีชัย ขอให้มี 3 คะแนน กดไลค์มาเยอะๆ ยิ่งไลค์เยอะ ยิ่งมีโอกาสได้ 3 แต้ม ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ